สนับสนุนความหลอนโดย พีเมด คลินิก เสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าผิดผีผิดป่า มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ปีก่อนนะครับ คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าคุณนัท ณ ตอนนั้นคุณนัทเองก็อายุประมาณสัก สามสิบ ปีเห็นจะได้ครับ เขาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ย้อนไป สิบสี่ ปีก่อนครับ คุณนัทเองมีเพื่อนอยู่สองคนที่สนิทกันมากๆ ก็คือคุณโจ้ และก็คุณเอ็มนะครับทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ เขาทำเป็นงานเบื้องหลัง เกี่ยวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ เกี่ยวกับอะไรเบื้องหลังอย่างนี้นะครับ เขาอยู่กันสามคน และเป็นช่างตัดต่อ เป็นช่างถ่ายภาพ เป็นช่างทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็อยู่ในเบื้องหลัง นะครับ ของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกัน พอหลังจากจบงานแล้วนะครับ ภาพยนตร์ถ่ายเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีวันพักผ่อน เหลือประมาณสักห้าวันถึงจะได้สำหรับสามคนเนี่ย สามคนนะครับจะเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์มีบิ๊กไบค์คู่ใจกันไปนะครับ คนละคัน คนละคัน นะฮะ แล้วก็ทริปที่จะออกทริปเนี่ย เวลาสั้นๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้า วันเนี่ย เขาก็คะเนกันแล้วว่า เฮ้ย ทริปเนี้ยเราไปที่จังหวัดทางภาคเหนือดีไหม นะครับ เมื่อ สิบสี่ ปีก่อนนะ ไปทางภาคเหนือดีไหม สถานที่แห่งนี้นะครับ ตอนนั้นเลยเนี่ย มันยังไม่บูม ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแล้วกัน แต่ในณขณะนี้นะครับ คนรู้จักกันหมดแล้ว ตอน สิบสี่ ปีก่อนเนี่ยสถานที่แห่งนี้ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันก็มีกระแสมาแล้ว เริ่มจะมีกระแสมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สถานที่แห่งนี้มันจึงเป็นที่ที่น่าเที่ยว ต้นไม้ สิ่งต่างๆนานาครับ ก็ยังเยอะแยะมากมายอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้เป็นโฮมสเตย์เหมือนสมัยนี้มากนะครับ สามคนนี้ก็จะจัดการนะจัดทริปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการขับรถทั้งสามคน สามคันไป นะครับ ที่จังหวัดหนึ่งแล้วกันทางภาคเหนือ ก็ขับรถไปถึงสถานที่นั้นนะครับ แล้วก็กะว่าไปหาที่พักเอาหน้างาน นะ เพราะว่าการจองการอะไรสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เมื่อ สิบสี่ ปีก่อนเนี่ยยังไม่เสถียรเหมือนสมัยนี้นะ ก็เลยจัดการไปที่หน้างาน ก็ไปถามไถ่ไปถามว่าตรงไหนมีโฮมสเตย์พักมั่งอะไรมั่งครับ ตอนนั้นน่ะมันก็มีแค่บ้านชาวบ้านเท่านั้น ที่เขาเนี่ยนะครับจัดสัดส่วนในการที่จะเปิดบ้านตัวเองมาทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับก็มีบ้านไม่กี่หลังครับเป็นบ้านไม้หลังคาก็เป็นจากเป็นฟางสมัยก่อนนะครับมันก็ไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้แต่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหมันเจริญมาก นะครับเจริญหูเจริญตานะ มองไปตรงไหนเนี่ยโอ้ยแบบร่มรื่นมากครับแล้วก็อากาศเย็นสบายมาก ทั้งสามคนก็ไม่ลังเลครับนอนไหนก็นอนได้แต่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยความที่ตัวเองครับอยู่กับกองถ่ายมานาน ถ่ายหนังก็เรื่องนึงเนี่ยก็โอ้สองเดือนสามเดือนนะครับกว่าจะมีวันเบรกอ่ะ อ่ะทั้งสามคนก็จัดแจงครับก็ไปถามชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นว่าตรงไหนมีที่พัก จนไปได้บ้านอยู่หลังหนึ่ง นะครับเป็นโฮมสเตย์เล็กๆปกติแล้วโฮมสเตย์ตรงนี้นอนได้แค่สองคน แต่ด้วยมากันสามคนครับก็เลยถามเขาว่ามีการเสริมไหมนอนกันได้ไหมก็พยายามไปดูห้องก็ปรากฏว่ามันมีระเบียงด้านนอก นะครับแล้วก็เป็นการกางมุ้งนอน ตัวของพี่นัทเองก็ไม่ได้ติดฮะให้เพื่อนสองคนโจ้กับเอ็มเนี่ยนอนในห้องไป เดี๋ยวกูกางมุ้งอ่ะนอนข้างนอกรับบรรยากาศหนาวๆนะครับใส่เสื้อแบบอ่าหลายๆชั้นหน่อยใส่ผ้าห่มอะไรเงี้ยแล้วก็มีการก่อไฟกัน ก่อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นกันอะไรกันนะครับ แล้วมองไปด้านล่างเนี่ย นะครับมันก็เป็นทุ่งทุ่งนา ทำสวนเกษตรกันปลูกข้าวกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับประมาณนั้น เลยไปอีกนิดนะครับก็เป็นบ้านชาวบ้าน นานๆจะมีหลังหนึ่ง แต่มันมี กระต๊อบเล็กๆแล้วกัน ห่างจากบริเวณโฮมสเตย์ที่ตัวของพี่นัทนอนเนี่ย ไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรอ่ะ ไม่ไกลฮะ สามสิบเมตรเห็นจะได้ก็มองไปก็เห็นเป็นโฮมสเตย์เก่าๆจะเรียกว่าโฮมสเตย์คงไม่ได้ครับเป็นกระกระต๊อบแล้วกัน กระต๊อบปลายนาประมาณนั้น ก็ปลูกอยู่กับพื้นเนี่ยติดกับพื้นอยู่ณขณะนั้นก็มองไปแล้วก็สิบสี่ปีก่อนนะครับกับบนเขา ไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีแน่นอน นะครับเขาก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์ ก็ติดโซลาร์เซลล์กันนะครับแล้วก็ ใช้ตะเกียงตะเกียงเจ้าพายุ นะครับแล้วก็มีไฟฉายให้อะไรให้นะครับเวลาที่จะเข้าห้องน้ำต้องลงมาข้างล่าง นะครับแล้วก็เดินไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่ในมิดชิดอะไรครับเพราะว่า เออมันอาบน้ำไม่ได้อะมันหนาว นะครับมันหนาวก็เดินเข้าไป นะครับหลังจากนั้นมาก็ทำการนั่งกินอะไรกันอะไรกันไปครับ จนเวลาเนี่ยมันประมาณสักเกือบสี่ทุ่มแล้ว สองคนเนี่ยเขาก็เข้าห้องนอน นะครับโจกับเอ็มเนี่ยก็เข้าห้องนอนไป ตัวนัทเนี่ยมันนอนข้างนอก นะเพราะกลางมุ้งก็นอนตรงแบบเอ่อ มันมี terrace ยื่นออกมาก็นอนตรงนั้นแหละครับก็มีหลังคานะ ก็นอน พอนอนไปสักพักหนึ่งครับตัวของ นัทเองเนี่ยมันได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงร้องไห้ สะอึกสะอื้นเลยเป็นเสียงผู้หญิง ร้อง เป็นเสียงอย่างนี้ครับ นัดมันก็ยังไม่หลับ ก็ลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามมองสอดสายตาไปว่าเสียงเนี่ยมันมาจากไหน นะครับ ก็จับน้ำเสียงดูว่าเอ๊ะไอ้บริเวณรอบๆเนี่ย มันก็บ้านชาวบ้านมันก็ห่างนะ แต่มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มันอยู่ใกล้เราก็คือ กระต๊อบอันนี้แหละ ที่มันอยู่เลยไปสักสามสิบเมตรเนี่ย ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามมองว่าไอ้เสียงเนี้ยมันมาจากไหน ก็ปรากฏว่าเสียงเนี้ย มันมาจากกระต๊อบอันนี้ นะครับ ตัวของพี่นัทก็มองไปที่กระต๊อบอันนี้ว่าใครวะมาร้องไห้ นะครับเพื่อนมันอาจจะอยู่ข้างในครับมันปิดประตูนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ยินก็ได้แต่เราเนี่ยได้ยิน เพราะเราอยู่ข้างนอกครับตรงเทอเรสที่มันด้านนอกครับ สักพักหนึ่งอ่ะตัวพี่นัทก็ออกจากมุ้งมาแล้วก็พยายามมองดูว่า เอ๊ะใครวะมาร้องไห้อ่ะ สักพักเสียงร้องไห้เนี่ย มันไม่ใช่เสียงร้องไห้แบบปกติที่มันจะ ไม่ใช่แล้วครับมันเป็นเสียงร้องไห้แบบฟูมฟาย เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกินเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน นะครับ นัดก็นึกในใจว่าใครวะแล้วกูจะนอนหลับได้ไงมีเสียงร้องไห้เจ็บเหลือเกิน นะครับก็หยิบไฟฉายมาไฟฉายเนี่ยมันจะมีที่วางอยู่ อ่าเป็นไฟฉายส่วนรวม เวลาที่ใครจะลงไปเข้าห้องน้ำก็เอาไฟฉายส่องแล้วก็มีตะเกียงอ่ะตะเกียงน้ำมันอ่ะวางอยู่อันหนึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยครับมันเปิด ประมาณสักเกือบเที่ยงคืนเนี่ยมันก็จะหลีๆแล้วแหละเนื่องจากว่าแดดมันไม่เยอะ นะครับโซลาร์เซลล์ทางด้านหน้าเนี่ยมันก็เริ่มจะหลีๆแต่เห็นพอจะเห็นได้ครับ นัดเองก็หยิบไฟฉายคิดในใจว่าเฮ้ยกูว่ากูปลุกปลุกเพื่อนดีไหม นะครับแต่ก็มาคิดอีกทีอ่ะเปิดประตูไปดูซิมันเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเสียงโกนสนั่นมากครับทั้งคู่เนี่ยผัดกันโกนอย่างกับเรือดำน้ำเนี่ยโคกข้าโคกข้า ก็ปิดประตู ปิดประตูมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย แกก็ลงบันไดมาคนเดียวนะนึกภาพตามครับลงบันไดมาคนเดียวแล้วก็เอาไฟฉายเนี่ยส่องไปครับ ตอนที่มาเนี่ยยังไม่ได้สำรวจอะไรครับเนื่องจากว่า กะว่าตื่นตอนเช้าประมาณตั้งตีห้าจะตื่นมารับบรรยากาศ รับหมอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาก่อไฟนั่งกันอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยไอตอนมาเนี่ยยังไม่สำรวจนะครับพอได้ที่พักก็รีบเข้าที่พักเลยครับก็มานั่งกินอะไรกันเฉยๆก็ลงไปก็เดินลัดเลาะไป จนไปถึงบ้านหลังนี้ครับ มันมืดมากแต่แสงจากพระจันทร์เนี่ยมันสาดส่องมาแล้วบริเวณทางเนี่ยเขาก็จะมีโซลาร์เซลล์ติดอยู่บริเวณต้นไม้อยู่อันนึง ก็มีแสงสาดลงมา ก็เอาไฟฉายไปส่องที่บ้านหลังนี้เป็นกระต๊อบเล็กๆนะ สิ่งที่ตัวของพี่นัทเห็นก็คือ ไอ้กระต๊อบอันเนี้ย มันมีผ้าสีแดงผืนหนึ่ง ผืนใหญ่มากเท่าธงชาติเลยผืนใหญ่เลย ปิดอยู่หน้าทางเข้าตรงประตูทางเข้า นะครับ แล้วไอ้บริเวณผ้าสีแดงเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างเขียนเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เขียนติดอยู่ตรงนั้น แล้วที่สำคัญเนี่ยเข้าตะปูตอกผ้า ไว้สองฝั่งเลย นะครับเหมือนเหมือนปิดปิดประตูทางเข้าอ่ะ นะครับแล้วเอาเอาผ้าผืนแดงเนี่ยปิดไว้แล้วเอาเชือกมัด เชือกมัดประตูทางเข้าไว้นะครับมันก็ไม่ได้แน่นหนานะครับมันเป็นกระต๊อบครับเอาเชือกมัดไว้ มัดข้างนอกนะ ตัวของพี่นัทก็เฮ้ย ใครมามัดอะไรแล้วอะไรวะเนี่ย สักพักหนึ่งครับพอเรานึกแล้วเราเดินเนี่ยมันเหมือนข้างในที่อยู่เนี่ย เขาได้ยิน เขาก็เอามือมาจับที่ประตูทางออกอ่ะ แล้วเขาก็พูดว่า พี่พี่คะพี่ช่วยหนูด้วยหนูถูกขังอยู่ในนี้พี่พี่ช่วยหนูด้วยโอ้ยหนูเจ็บมากเลยพี่หนูเจ็บมากเลยหนูเจ็บมากเลยพี่นัทบอกเฮ้ย ใครอะ ใครอยู่ใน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 บ้านอะใครอะใครช่วยหนูด้วยพี่พี่ช่วยหนูเอาเอาหนูออกไปก่อนเอาหนูออกไปก่อน พี่นัทก็ ส่องไฟฉายไปรอบๆเลยเฮ้ยมันโอ้โหบ้านคนอีกหลังนึงเนี่ยมันถัดไปอีกไกลเลยครับประมาณสัก สองสามร้อยเมตรอะถัดไปอีกไกลเลยเห็นไกลๆเนี่ย ครับแล้วมันก็มืดหมดแล้วณขณะนั้นเอาไฟฉายส่อง ผ้าเนี่ยมันคืออะไรวะ เสียงก็เร่งเร้าในบ้านพี่พี่ช่วยหนูด้วยหนูโดนขังหนูโดนจับมาพี่พี่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย อ่าพักเดียวครับพี่นัทก็ไปดึง ตะปูที่มันต่อมันเป็นตัวเล็กๆอ่ะดึงผ้าออก นะครับ พอดึงผ้าออกเท่านั้นนะครับเชือกที่มันมัดไว้อ่ะมันเหมือนมัดไว้หลวมๆครับไม่ได้อะไรมากมายแกก็ไปแกะเชือก ดึงเชือกออกดึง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 พอดึงออกเปิดพรวดออกมาเท่านั้นนะครับพี่ พี่นัทบอกว่าคุณเนตร สิ่งที่ผมเห็นนะ เสียงเนี่ยมันเหมือนคนสาวๆนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือคนแก่หน้าเหี่ยวไปหมดเลยทั้งหน้า กระโจนออกมาจากบ้านหลังนี้ข้ามหัวผมออกมาเลย ข้ามพรวดออกมาแล้วก็มา นั่งยองๆอยู่ตรงนั้นหลังผม แล้วก็หันหน้ามายิ้มให้ผมสักพักหนึ่งอ่ะ ผู้หญิงแก่คนเนี้ย กระโจนออกไปจากจากตรงนั้นแล้วผมก็ตกใจว่าเอ้ยอะไรวะ นะครับกระโจนแบบเหมือนคนกระโดดอะปึ้งปึ้งปึ้งไปเท่านั้นแหละครับพอสิ่งนี้มันเกิดขึ้น ชาวบ้านไม่รู้มาจากไหน แกเดินวิ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้ามาเออพูดเป็นภาษาภาษาบ้านเขาอะภาษาอะไรสักอย่างอะสักพักหนึ่งอะเหมือนว่าพี่นัท ว่าประมาณว่าไปเปิดทำไมไปเปิดบ้านทำไม คุณน่ะมายุ่งอะไรแบบนี้เนี่ยคุณไปเปิดบ้านทำไมไปเปิดให้เขาออกทำไมอะไรเงี้ยนะก็ตกใจบอกเอ้าคุณ คุณจับคนมาขังงี้ได้ไง เขาไม่ได้ขัง ไอ้สิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันไม่ใช่คนมันผี มันไปทำผิดผีมา เลยจับมันขังไว้บอกเอ้าเหรอ เอ้าพักเดียวครับพี่นัทก็วุ่นวายกันคราวนี้โอ้โหแตกตื่นครับ ตะเกียงทุกดวงบริเวณบ้านเปิดพึบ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 ไฟชงไฟฉายกระหน่ำกันเข้ามา มันวุ่นวายกันหมดพักเดียวครับไอ้โจ้มันคงได้ยินเสียงอะ มันตื่นมาพร้อมกับไอ้เจ้าเอ็มมันก็ตื่นมาแล้วมันก็ตะโกนว่าไอ้นัทมึงไปทำอะไรตรงนั้น นัทบอกว่ากูไม่รู้กูเห็นมีคนถูกขังอยู่กูก็เปิดแล้วอะไรก็ไม่รู้สักพักก็วิ่งเข้าไป หายกันเข้าไปนัทมันก็เดินกลับมาครับที่ที่บ้านพัก พักเดียวครับมีคนคนหนึ่งอ่ะเดินออกมา คนที่เป็นคนเปิดบ้านให้เจ้านัทเนี่ยมันเช่านี่แหละครับ เขามาจากที่อื่นเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะครับเขาขี่จักรยานของแกมาแล้วแกก็มาจอดไว้ สักพักหนึ่งอ่ะแกก็เดินเข้ามานะเพิ่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้อ่าชื่อเอ่อพ่อคำปั่น อ่าชื่อคำปั่นแกเดินมา แล้วแกก็บอกว่าใครนะเมื่อกี้ที่ไปเปิดประตูบ้านหลังนั้นน่ะนัทบอกว่าผมเองครับ คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรอ่ะ ที่บ้านหลังนั้นน่ะเขาขังคนไว้ และที่สำคัญน่ะคนน่ะ มันไปผิดผีผิดป่า มันเข้าป่าไปแล้วมันอาการไม่ดีมันออกมาตรงนี้ตอนเนี้ยพอหมอกำลังทำพิธีก็เลยเอามันขังไว้แล้วเขาไปทำพิธีด้านบน กำลังทำพิธีเพื่อจะให้คนอีกคนที่มันหลุดเข้าไปในป่าออกมาหาผู้หญิงคนนี้เฮ้ย กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ พี่เอ็มก็เลยถามว่า มันยังไงครับผมไม่เข้าใจ คำแก้ว ไปได้เสียกันกับกาป้อ กาป้อกับคำแก้วเนี่ยแอบไปได้เสียกันในป่าแห่งหนึ่ง นะครับเหมือนทำผิดผี แล้วตั้งแต่นั้นมาคำแก้วไม่เป็นปกติเลย กาป้อก็หายไป นะครับเขามาทำพิธีให้คำแก้วในบ้านหลังนี้ เพื่อจะให้คำแก้วเรียกกาป้อออกมาไม่รู้ว่ากาป้อไปอยู่ไหนก็เลยเอามาไว้ในกระท่อมหลังนี้เพื่อจะให้กาป้อออกมาณตอนนั้นตัวของพี่นัทก็ไม่รู้ว่าไปเปิดออกอะนะสุดท้ายแล้วตัวของคำแก้วก็หนีครับ เหมือนอะไรแฝงบางอย่างครับ มันทำผิดผี คือในกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบไม่เหมือนกันครับเขาจะนับถือผีใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ตัวคำแก้วกับกาป้อเนี่ยทำก็คือมันแอบชอบกัน นะครับแล้ว ออกไปหาของป่าด้วยกัน แล้วไปแอบมีอะไรกันครับ ไปทำอย่างนี้อยู่ไม่รู้กี่ครั้งสุดท้ายแล้วตัวของคำแก้วมีอาการเปลี่ยนไป เขาจึงพาคำแก้วเนี่ยไปให้ตาอินคำเนี่ยดู ตาอินคำรู้ว่าคำแก้วไปทำอะไรผิดผีผิดป่ามา ก็เลยจัดการทำพิธีให้คำแก้วเนี่ยรับสารภาพคำแก้วไม่รับสารภาพแล้วสิ่งที่ไม่รับสารภาพนอกจากไม่รับสารภาพมีอาการแฝงมา คำแก้วพูดเป็นเสียงคนแก่ แต่กาป้อเนี่ยหายไปในป่าครับณขณะนั้นเขาเอาคำแก้วมาล่อให้กาป้อออกมา ให้เสียงร้องไห้โหยหวนเนี่ยให้กาป้อมันออกมาจากป่าเพราะเขาตามหาก็เป็นวันก็ไม่เจอกาป้อ แต่สุดท้ายพี่นัทไม่รู้เรื่อง แกไปปล่อยออก นะครับชาวบ้านแถวนี้สาเหตุที่เขาลงกันมาไวเพราะอะไรไหมครับ เพราะเขาซุ่มดูอยู่ แล้วเขาไม่เห็นว่านัทเนี่ยมันเดินลงไปนะครับ ปรากฏว่ามาเห็นอีกทีตอนที่นัทมันกำลังแกะเชือกแกะอะไรกันหมดแล้วสุดท้ายแล้ว ผีต้นนี้มันออกมาจากไอ้ตรงนั้น โอ้โหพอได้ยินอย่างนั้นมันเรื่องใหญ่ครับมันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยโจกับเอ็มก็ด่านัทลงไปทำไปวุ่นวายกับเขาไปเอาเขาออกมาอะไรเงี้ยวุ่นวายกลายเป็นเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับ หลังจากคืนนั้นมาจนถึงตอนเช้าครับ นะฮะตัวของพ่อคำปั่นก็กลับไปอะไรก็ทำพิธีพิธีอะไรกันไปนะครับ บ้านกระท่อมหลังเนี้ยมันเปิดโล่ง แล้วการมานอนพักที่เนี่ยตั้งใจจะมานอนสองคืน คืนนี้เป็นคืนแรกครับบรรยากาศยามเช้ามันเปลี่ยนไป จากที่มีหมอกสวยๆจะไปถ่ายรูปกันอะไรกันเนี่ยกลับกลายเป็นแบบเรื่องราวที่ต้องตามเรื่องอะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ จนสุดท้ายครับคนที่เป็นชื่อตาอินคำเนี่ย ก็เรียกนัดไป นะครับแล้วก็นัดเองก็ถูกทำพิธีบางอย่างเหมือนกัน เพราะนัดเองเนี่ยกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นี้เหมือนกัน ตอนนั้นนะครับเขาจับตัวของคำแก้วได้ นะครับคำแก้วเนี่ยอยู่ถัดไปอีกนิดหนึ่ง นัดก็ไปเห็นคำแก้วในวันนั้น คำแก้วมีอาการเหมือนคน เรียกว่า มีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในตัว นะครับแล้วคนที่ชื่อตาคำอินคำเนี่ย แกไปเอาใบไม้หรือไปเอาอะไรมากำลังนั่งตำนั่งโขกนั่งอะไรกันใหญ่ครับ แล้วก็ไปยัดปากคำแก้วให้คำแก้วกินไม่รู้ว่าใบอะไร คำแก้วก็กินไปอ้วกไปกินไปอ้วกไปกินไปอ้วกไป ท่ามกลางสายตาของทั้งสามคนกำลังมองอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรครับ นะสุดท้ายคำแก้วเนี่ย เหมือนคนสลบลงไป ตัวอินคัมเนี่ย สวดทำพิธีให้ชาวบ้านมาล้อมกัน แล้วก็ทำพิธีสักพักหนึ่งนะฮะควัน จากควันไฟเนี่ย มันตีวนนะ มันตีวนนะครับไป ถึงร่างของคำแก้วที่นอนสลบอยู่ ควันเนี่ยมันวนรอบตัวคำแก้วนะ วนรอบนัดมันก็ตกใจว่าเอ้ยมันอะไรวะเนี่ย นะฮะพักเดียวสิ่งที่ปรากฏนะครับควันเนี่ยมันล้อมคำแก้วอยู่คำแก้วลุกขึ้นมา ในท่านั่ง แล้วก็พูดเป็นภาษาอะไรที่เขาไม่เคยได้ยินน่ะ แล้วมันก็เป็นการส่งภาษากันเหมือนกลุ่มชาติพันธุ์ส่งภาษากันในท่าตวาดหวาดกลัวผู้หญิงคนนี้ครับลุกมานั่งยองๆนะครับ แล้วก็มองมาที่ ตาอินคำตาอินคำก็เอาไม้อะเป็นไม้ดำๆเนี่ยชี้หน้าเลย นะครับชี้หน้าแล้วตาอินคำก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาไม้เนี่ย ไปตบที่หัวของคำแก้ว คำแก้วค่อยๆทรุดลงแล้วก็สลบ พักเดียวควันเนี่ยค่อยๆจางลง แล้วก็ใช้ให้เด็กตรงนั้นไปเปิดประตูออกทั้งหมด ไล่พวกสามคนเนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ให้หมด นะครับ นะพักเดียวฮะควันตรงนั้นค่อยๆจางลงไป นะแล้วตาอินคำก็เดินออกมาตาอินคำมาพูดกับทุกคนเนี่ยเป็นภาษาบ้านเขาครับจับใจความได้ว่าตามที่ ตัวของพ่อคำปั่นเล่าให้ฟังก็คือ ตอนนี้มันจบแล้ว ช่วยคำแก้วได้แล้ว แต่กาป้อช่วยไม่ได้ กาป้อน่าจะไปทำผิดผีผิดป่าผิดอะไรสักอย่าง เขาไม่สามารถช่วยกาป้อได้ แต่คำแก้วเขาช่วยได้แต่คำแก้วอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิม และนี่คือสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ตัวของ คุณนัท คุณโจ้คุณเอ็ม นะครับเขาบอกว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องความลับเฉพาะเลยเขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งสิ่งเนี้ยนะครับมันเกิดกับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่เขา เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งตอนนั้นมันยังไม่บูมนะแต่ตอนนี้ สิบสี่สิบห้า ปีเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้มันบูมแล้ว นะครับแต่เรื่องของการที่ไปทำผิดผีผิดป่าอะไรต่างเนี้ย เขาฝากเตือนเลยว่าอย่า เวลาไปพักเนี่ยเขาให้อยู่กับที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอย่าเดินเส้นซ่านเดินไปทั่วเนี่ย มันไม่ดีนะ เพราะบางทีเราไม่รู้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไปเจออะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวตอนนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวที่สุด เขาบอกว่าเขาเห็นคำแก้วในวันนั้น เขาเป็นภาพติดตาเขาเลยนะ นะครับกับการที่แบบลุกขึ้นมานั่งแล้วแบบ ทำหน้าทำตาแบบนั้น มันเป็นสายตาที่อาฆาตมาก และอีวันที่เขาไปเปิดประตูอะนะครับมันเป็นภาพที่หน้าใบหน้าเขากึ่งสาวกึ่งแก่เป็นหน้าแบบนั้นนะครับกระโจนออกมาข้ามตัวแกออกมาเนี่ยแกตกใจมากนะ แกบอกว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยเขาก็โจรเข้าตัวแกเนี่ยแกอาจจะโดนไปแล้วก็ได้ นะครับแต่มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เขาได้ไปประสบพบเจอกับเรื่องนี้มานะครับและหลังจากนั้นสถานที่ตรงนี้ ผ่านระยะเวลาไปหลายปีมากครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ซึ่งเขายังจำได้ดีว่า สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นโฮมสเตย์ที่ชื่อโฮมสเตย์พ่อคำปั่นเนี่ย ทุกวันนี้ยังอยู่นะ นะครับเขามีโอกาสกลับไปอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์นี้เจ็ดปี เขาได้กลับไปที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ความเจริญมันเข้ามาครับมีโฮมสเตย์มีบ้านพักนะครับมีคนมาถ่ายรูปกันมีคนมาเช็คอินกันสนุกสนานครับ แต่เรื่องราวในอดีต มันยังจำไม่ลืม เขาได้ไปเจอกับพ่อคำปั่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพ่อคำปั่นเองก็จำเขาไม่ได้นะครับ จนตัวนัทเองเนี่ยได้ไปพูดถึงเรื่องนี้ว่าเขาเป็นคนไปแกะเชือกเปิดประตูวันนั้น พ่อคำปั่นจำได้ครับ แล้วพ่อคำปั่นก็บอกว่าอยากเห็นคำแก้วไหม นะครับ อ่ะ ตัวนัทเองก็บอกว่าอยากเห็นครับเขาก็เลยพาไปหาคำแก้ว ปัจจุบันคำแก้วมีลูกสองคนแล้ว นะครับแต่สามีก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะ แต่คำแก้วอ่ะจากที่ดูไปแล้ว เหมือนคนไม่ค่อยปกติครับนั่งขายของอยู่ อ่าขายพวกของดองอ่ะนะครับผลไม้สตรอเบอรี่ขายโน่นขายนี่ที่มีของดองของแพ็คอ่ะ ขายอยู่ นะครับแล้วก็หน้าตาของคำแก้วนะครับก็เปลี่ยนไป นะก็ เจ็ดปีแล้วเนาะก็เปลี่ยนไปก็เป็นสาวสะพรั่งเลยครับ ตัวของนัทก็เลยถามว่าแล้วพ่อคำปั่น ตัวของกาป้อได้กลับมาไหม นะครับ ตัวของกำปั่นบอกว่าเขาไปตามเจอกาป้อครับ แต่กาป้อกลับมาในสภาพของคนนะครับที่ไม่เหมือนคนเขาเล่าให้ฟังนะ ร่างกายซูบผอม อาการไม่ค่อยดีครับเขาพยายามพาคำป้อเนี่ยมาแก้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วมันแก้ไม่ได้ครับ คำป้อเสียชีวิต แล้วพ่อคำปั่นก็บอกว่าอยากไปดูหลุมศพกาป้อไหม พี่นัทก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมไม่อยากดูครับ กาป้อถูกฝังอยู่ตรงโน้นอะเลยบ้านที่ตัวของนัทไปเปิดนิดเดียว คนแถวเนี้ยเวลาที่มีคนตายเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเขาก็อาศัยฝังอยู่แถวนี้แหละ ครอบครัวใครมีเนื้อที่ตรงไหนก็ฝังตรงนั้น เขาไม่มีการเผากันเขาฝังศพกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลยไปอีกนิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นหลุมฝังศพเยอะหน่อย นะครับก็ไม่นิยมให้ใครเนี่ยเข้าไปตรงนั้นเขาจะกั้นเป็นสถานที่ นะครับแล้วคนที่เขาทำไร่กาแฟทำไร่สตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็ทำไปใกล้ๆกับหลุมศพนั่นแหละเขาก็ไม่คิดอะไรมากก็ถือซะว่าเป็นคนในครอบครัวเขา และศพน่ะหนึ่งในนั้นที่อยู่ตรงนั้นน่ะก็คือกาป้อ ซึ่งกาป้อก็ไปทำผิดผี นะครับแล้วก็ไปทำผิดป่าไปทำอะไรที่ไม่ดีก็โดนสั่งสอนมาแบบนั้น นะครับหลังจากนั้นมาตัวคุณนัทเองบอกว่าเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์นี้ มันยังเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจเข้ามาตลอดนะครับเขาเคยเล่าเรื่องนี้ นะครับให้กับกองถ่ายได้ฟังกัน นะครับกองถ่ายก็เก็บเอาข้อมูลของตัวของนัทเนี่ยนะครับไปทำเป็นเรื่องผี นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนนะเพราะคุณนัทเขาก็ไม่ได้บอกว่าไปทำเป็นเรื่องไหน เป็นผีที่โดนขังไว้แล้วแบบพอถูกเปิดประตูมาแล้วเขาก็กระโจนออกมาอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นข้อข้อมูลในการที่ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ นะครับก็ประมาณนั้นและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องผิดผีผิดป่าครับ